สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆทุกคนนะครับ เช้านี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ ได้อยู่บ้านนะครับ ก็ฟังเสียงนกเสียงไก่ไปนะครับ มาดูต้นไม้ดูสวนข้างบ้านเขียวๆนะครับ ต้นขาในกระถางนะครับ เจอฝนก็งามนิดนึงนะครับ อันนี้ เพกานะครับ เพกาใส่กระถางไว้นะครับ ต้นขา โอ้เลื้อยไปทั่วเลยนะครับเอ่อบอระเพ็ด บอระเพ็ดนี่เลื้อยเต็มเลยนะครับ เจอฝนก็จะงามนิดนึงนะครับ ข่าปลูกใส่กระถางนะฮะแตกยอดอ่อนออกมาอีกแล้วครับ จะแตกหน่อออกไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเราจะเอาไปกินก็ได้นะครับ กินก็แตกออกมาเรื่อยๆนะครับ นะ มันก็แตก ตื่นเช้ามาก็จะเจอของกินเลยครับ ดอกเพกานะครับ เอาไปลวกหรือกินสดๆก็ได้เต็มเลยครับ เน่าทิ้งก็มีนะครับ กินไม่ทันนะครับ ดูเต็มเลยครับ เอาทำปุ๋ยนะครับ เอาไปทำปุ๋ยนะครับ กิ้งกือแมงมันก็ไม่ค่อยกินเพราะว่ามันขม มันก็ไม่ค่อยกินนะครับ ชะพูนี่กำลังงามเลยนะครับ แกงอ่อม อ่อมหอย อ่อมน้องวัว อ่อมกบ อ่อมไก่บ้าน อ่อมเขียดนะครับ ไม่ค่อยได้ดูแลหรอกครับ ต้นพริก ต้นพริกนี่ก็คือเม็ดพริกที่ ที่เราอยู่ในครัวเวลาเราจะล้างทิ้งเนี่ยฮะ ก็มาเทลงแล้วมันก็แตกออกมานะครับ ก็ดกนะครับ อันไหนเม็ดไหนที่แดงก็เก็บไปกินนะครับ ดิบๆอย่างนี้เนี่ยนะครับ กินกับไส้กรอกอีสานพอดีกำลังพอดีนะครับ กำลังพอดี ชะพูนี่ถ้าเราปลูกไว้นี่นะครับ เขาจะเลื้อยไปเรื่อยนะครับ เลื้อยไปเรื่อยแล้วก็แตกไปเรื่อยไปไปทั่วเลยครับ เกิดทั่วไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ เกิดทั่วชะพู อันนี้เป็นกระเทียมกระเทียมพันเล็กนะครับ กระเทียมพันเล็กนี่ฮะ ปักไว้ก็เกิดนะ อันนี้ก็เราไม่ใช้นะครับ วัชพืชเราก็ถอนออกนะครับ นะครับ ถอนออก นะครับกระถินอย่างนี้นะก็ถอนออก นะครับ ผักกาดจะได้กินหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ไอ้เจ้าเพกานี่เหมือนกันนะครับ ฝักมันร่วงลงมาแล้วลูกมันกระจายไปอย่างนี้ฮะ เกิดไปทั่วนะครับไม่ได้ปลูกนะครับเกิดไปทั่วเลยนะครับเต็ม เพกานี่ เอาไปเพาะได้นะครับ เพาะได้ นะครับ เจอน้ำนี่งามนะครับนี่ออกยอด โห คุณพี่ต้นทูนนี่เห็นไหมครับ ยอดอย่างงามเลย แปะตำปึงเด็ดยอดเสียบติดนะครับ ต้นขู เดี๋ยวยอดก็ติดนะครับ ขิงนะครับมะรุม แปะตำปึงนะครับ ผักปังมีแต่ยอดงามๆทั้งนั้น ยอดผักปัง ใบผักปัง สะเดา ก็ตอนเช้ามาดู สวนก็จะมี ตัวน้อย <laughs> แมวน้อยที่บ้านนะครับก็จะมาช่วยเวลามา เก็บผักเก็บอะไรก็ นางก็จะมาสังเกต ตามมาด้วยนะครับ ว่าไงครับวันนี้ หนูจะเอาผักอะไรครับ จะกินผักอะไรเอ่ย มาช่วยเก็บผักเหรอครับ หนูจะกินผักอันไหน กินต้นทูนเหรอนี่ต้นทูนนะครับ จะเหมือนเผือกนะครับแต่ไม่ใช่เผือกนะครับกินก้านครับ หรือจะเก็บกะเพรานี่กะเพรา นะครับกะเพรากำลังสวย นะครับ หรือจะเก็บอะไรเอ่ย นะครับ หูเสือ หูเสือ ใส่ต้มเนื้อต้มไก่ นะครับต้มหัวหมูต้มอะไรได้หมดนะครับ ว่าไงครับ ว่าไงครับ นะครับ วันอาทิตย์นะครับวันพักผ่อนอยู่กับบ้านนะครับฟังเสียงนกเสียงกาเสียงไก่นะครับ มีต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างบนนะครับก็มีจะนกมาเต็มนะครับ แล้วก็มีไก่นะครับ มีเสียงไก่ เสียงนกนะครับ ผักปังนะครับผักปัง เก็บ ยอดไปลวก นะครับ ยอดงามๆอันนี้ยอดเล็กนะครับยอดเล็ก งามๆนั้นเฉาเวยนะครับป่าช้าเหงา นะครับ ก็จะมีเพื่อนบ้านเรานะครับ มาช่วยกินนะครับ หน้าฝน พวกหอยทาก หอยพวกนี้แหละครับ มากิน มากินเอ่อผักมากินใบไม้เรานะครับ ก็แบ่งกันกินไปนะครับ นะครับ ส่วนมากก็จะออกมากินกลางคืนดูครับ ดูรอยเขามากินกลางคืนนะครับ หอยทากแบบนี้นะครับ รอยเขามากินนะครับ ยิ่งเป็นแปะตำปึงพวกนี้ผักที่อมน้ำแบบนี้เขาจะชอบมากนะครับ พวกหอยนี่ฮะ หอยทากพวกนี้ บางทีมากินนี่หมดตอเลยอย่างนี้ หายเกลี้ยงเลยครับ ดูรอยเขามากินนะครับ รอยเขากัดนะนี่ครับ พวกหอยทากมากัด จะมาตอนกลางคืนนะครับ เขามากับหน้าฝนนะครับ ชอบที่ชื้นนะครับ มาแล้วก็มากัดยอดเลยครับ นี่ดูครับ แปะตำปึงเนี่ย มานี่ก็กัดยอดเลยนะครับ กัดยอดแล้วถ้ามาเยอะๆนี่กินหมดเหลือแต่โคนนะครับ กินหมดเลยนะครับ นี่ คุณพี่ตัวนี้แหละครับ คุณพี่ตัวนี้กับคุณพี่ตัวนี้แหละครับ นะครับ มาอย่างนี้ครับ กินแหว่งหมดเลยอย่างนี้ นี่ ใบแหว่งหมด <laughs> นี่ครับ ฝีมือเขาแหละครับนี่แหว่งหมดเลยนะครับ ก็เรากินบ้างเขากินบ้างนะครับ แบ่งๆกันไปนะครับโอเคนะครับ สำหรับวันหยุดพักผ่อนนะครับ ก็เดินดูสวนเล็กๆข้างบ้านนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ